เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Swordsman Awakening กับผมนายขนด้วยเช่นเคยนะครับและสำหรับเจ้าเกมตัวนี้นะฮะนี่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับเขาจะเป็นเกมแนว Turn Based นะครับรูปแบบใหม่ด้วยโอ้โห โดยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของโลกแห่งศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมเลยนะครับจากกระบวนท่าต่างๆนะครับโดยเขาบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะครับกว่าหนึ่งร้อยคนเลยนะฮะมาร่วมกันออกแบบท่าแล้วก็ถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้แบบต่างๆด้วยโดยในเกมนะครับทุกท่านเนี่ยจะได้สัมผัสกับโลกแห่งศิลปะการต่อสู้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนั่นเองโดยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมีเรื่องของการสะสมตัวละครนะครับเพื่อทำการจัดทีมเนี่ยแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละครด้วยโดยในส่วนของการอัปเกรดตัวละครเนี่ยโหท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเขามีเมนูให้เราทำการอัปเกรดแบบเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกวิชานะครับนี่การเสริมสร้างกำลังภายในนะครับการพัฒนาชีพจรนะครับและนอกจากการพัฒนาตัวละครพวกนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขายังมีเรื่องของการใส่อุปกรณ์สวมใส่ด้วยโดยเจ้าอุปกรณ์พวกนี้นะครับนี่เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดอุปกรณ์ได้นะฮะแล้วก็ทำการเพิ่มระดับนะครับหรือแม้แต่การหลอมอุปกรณ์เนี่ยเราก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันและนอกจากการอัปเกรดตัวละครนะครับรวมไปถึงการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่แล้วเนี่ยเจ้าเกมตัวนี้นะครับเขายังมีเรื่องของการอัปเกรดพวกวิทยายุทธอะไรพวกนี้ด้วยนะรวมไปถึงนะครับนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับเกมแนวนี้ก็คือเรื่องของ costume นะครับนี่พวกชุดแฟชั่นท่านผู้ชมบอกเลยว่า costume แต่ละอันนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็มีพวกออลงออร่าอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะและที่สำคัญเนี่ย costume ของเกมนี้นะครับเขายังมีบวกค่า status พิเศษให้กับเราด้วยอ่ะท่านผู้ชมคร่าวๆนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูหลักของทางตัวเกมกันบ้างดีกว่าโดยเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขาจะเป็นเรื่องของการสะสมตัวละครนะครับมาทำการอัปเกรดแล้วก็ทำการจัดทีมฉะนั้นนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของการสุ่มกาชาตัวละครนั่นเอง <laughs> นี่และแน่นอนนะครับว่านายขนดกซะอย่างนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสุ่มกาชาแบบจัดเต็มด้วยโอ้โหดูเงินแคชผมซะก่อนบอกเลยว่างานนี้จัดหนักแน่นอนนะครับทีนี้นะครับนอกจากการสุ่มกาชาปองพวกนี้แล้วนะครับเรามาดูกันว่าเขามีเมนูอะไรน่าสนใจกันอีกนะครับโดยในส่วนของเกมตัวนี้นะครับเขาจะมีเรื่องของการสานสัมพันธ์นะครับกับพวกตัวละครตัวอื่นด้วยนี่มีทั้งการสานสัมพันธ์แล้วก็การทำลายความสัมพันธ์ด้วยนะฮะอย่างเช่นนะครับนี่ผมจะพามาดูเมนูเดินเที่ยวแล้วก็จัดมาสักอันหนึ่งนะครับเอาอันไหนดีเอาอันนี้ก็ได้นี่จึ๊บ มีการคุยกับสาวๆด้วยท่านผู้ชมแล้วทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมเมื่อเราทำการลงเล่นด่านไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามแล้วนะแต่ว่านะครับเมื่อเราทำการต่อสู้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือแต้มหัวใจนะฮะหรือว่าแต้มสายสัมพันธ์กับตัวละครสาวๆนั่นเองโดยเจ้าแต้มพวกนี้นะครับมันจะไปเพิ่มในส่วนของค่าเสน่ห์ของเราด้วย นี่เป็นยังไงล่ะอ่ะทีนี้นอกจากเมนูความสัมพันธ์แล้วนะครับจริงๆมันมีอีกเรื่องนึงผมขออภัยด้วยผมข้ามไปนะครับเมื่อกี้คือตอนเริ่มเกมเลยเนี่ยท่านผู้ชมตอนเราสร้างตัวละครทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกฝ่ายด้วยนะครับว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยจะอยู่ฝ่ายธรรมะหรือว่าจะอยู่ฝ่ายอาธรรมนะครับโดยการเลือกฝ่ายของเกมนี้นะครับมันจะส่งผลต่อเนื้อหาในการเล่นหรือว่าการดำเนินเรื่องของเกมด้วยนะฉะนั้นแล้วนะครับนี่ท่านผู้ชมก็ต้องเลือกให้ดีนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดตัวละครกันดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอัปเกรดตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทำการต่อสู้จริงกันดูนะฮะว่าเวลาสู้จริงเนี่ยเจ้าเกมตัวนี้นะครับ gameplay เขาจะเป็นยังไงกันบ้างและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำการ พี วี พี กับผู้เล่นอื่นด้วย โดยการอัปเกรดตัวละครนะครับก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาทำการอัปเกรดตัวละครนะครับที่เป็นนี่ระดับสีทองเอาตัวไหนดีเอ่ยเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเจ้าตัวนี้ดีกว่าโอ้โหสวยดีนะฮะเริ่มต้นนะครับผมจะต้องทำการใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับก็กดนี่ติดตั้งทั้งหมดนะครับจัดไปแบบ auto บลึบโอ้โหมาเต็มอ่ะทีนี้เราก็มาดูในส่วนของการอัปเกรดนะครับอุปกรณ์กันบ้างกดพรึบเข้ามานะครับแล้วก็นี่เขามีอัปเกรดทีละขั้นนะครับแล้วก็อัปเกรดด่วนด้วยท่านผู้ชมผมก็จะทำการกดอัปเกรดด่วนไปเลยโอ้โหทีเดียวรู้เรื่องทีนี้นะฮะนอกจากการอัปเกรดนะครับในส่วนนี้แล้วเนี่ยเขายังมีเรื่องของการหลอมผลิตด้วยนะครับหรือว่าการเลื่อนขั้นนั่นเองแต่ว่านะครับเขาต้องใช้ชิ้นส่วนของอุปกรณ์ชิ้นนั้นด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเลยท่านผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดด่วนกันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนี่ไล่ไปทีละอันนะครับเอามันทุกอันบลึบแล้วก็อันนี้ด้วยบลึบโอ้โหแบบรวดเร็วแบบรวดเร็วเอาล่ะทีนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งสามชิ้นของผมเนี่ยก็อัพเลเวลจนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนการอัปเกรดตัวละครกันบ้างนี่โอ้โหมีเมนูอะไรให้เราอัปเกรดบ้างเนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มจากการอัปเกรดเลเวลตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับมีอัปเกรดด่วนด้วยท่านผู้ชมบลึบเขาให้โอ้โหมาเต็มมาเต็มจัดไปให้หมดจัดไปให้หมดบึบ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 โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมค่าพลังขึ้นมาโคตรเยอะทีนี้นะฮะมาฝึกวิชาต่อนะครับนี่ปลึบฝึกวิชาแบบด่วนโอ้โหโอ้โหจัดไปนะครับนี่แล้วก็ทะลวงไปหนึ่งขั้นโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าอลังการมากนี่ตอนนี้ตัวละครของผมเนี่ยกรอบเป็นสีเขียวแล้วนะครับก็จัดไปนะครับแล้วก็ฝึกต่อไม่รอแล้วนะนี่โอ้โหพลังขึ้นเพียบว่ะแล้วก็จัดไปทีนึง ชึบโอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้เป็นสีฟ้าแล้วนะฮะจัดไปทีนึงโอ้ยจัดไม่ได้แล้วนะครับปรากฏว่าวัตถุดิบของเราไม่พอนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าเราคาไว้ที่ระดับสีฟ้าก่อนก็แล้วกันต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเขตแดนกันบ้างไม่โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยมันต้องใช้ชิ้นส่วนดวงจิตของตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งผมยังไม่มีเลยนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชาปองกันนะครับน่าจะได้ชิ้นส่วนพวกนี้นี่แหละมาทีนี้เรามาดูในส่วนของชีพจรกันบ้างนะครับนี่โอ้โหเดี๋ยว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 ในส่วนของชีพจรเนี่ยเขามีอะไรให้เราอัพอีกเพียบเลยนะครับนี่เริ่มทีละอันบลึบแล้วก็เอาอันไหนดีเอ่ยเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ใส่เข้าไปนะครับเพิ่มเพิ่มเลเวลไปเพิ่มเลเวลไปชึบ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 จึบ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 โหใส่รัวๆใส่รัวๆใส่รัวๆปึ้งอ่าตอนนี้นะครับขึ้นมาเป็นเลเวลสูงสุดแล้วนะฮะ เอาล่ะทีนี้นะครับเมื่อเราทำการอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็อัปเกรดตัวละครเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำการจัดทีมนะครับหรือว่าจัดค่ายนั่นเองปึ๊บนี่โดยการจัดค่ายของเกมนี้นะครับก็ง่ายๆเลยท่านผู้ชมนี่เราชอบตัวไหนนะครับเราก็ใส่มาในตำแหน่งการยืนนะครับต่างๆนั่นอ่ะอันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ใส่ได้ไหมปึ๊บอ๋อเต็มแล้วนะครับโดยตำแหน่งการยืนของเกมนี้เนี่ยตามพื้นเขาจะมีสีด้วยนะเห็นไหมช่องสีเขียวช่องสีแดงช่องสีฟ้านะครับซึ่งเขาจะมีบอกนะครับนี่ว่าช่องไหนนะครับมันจะเพิ่ม status อันไหนให้ตัวละครบ้างนะครับเราก็สามารถเลือกวางได้เลยและนอกจากนั้นนะครับเจ้าหน้าต่างตัวนี้เนี่ยเขายังมีเรื่องของการปรับกลยุทธ์ด้วยนี่โอ้โหเราอยากจะใส่กลยุทธ์แบบไหนเข้าไปนะครับเป็นพิเศษเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใส่ได้เลยนะฮะรวมไปถึงนะครับการปรับอุปกรณ์นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะผู้ชมนี่เห็นไหมจะเอาอุปกรณ์ชิ้นไหนใส่ตัวไหนนะครับเราสามารถเลือกได้เลยเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับผมว่าเราไปทำการต่อสู้จริงกันเลยดีกว่านะครับโดยระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับก็จะมีทั้งเรื่องการทำ quest ด้วยนี่การลุยเนื้อเรื่องต่างๆในแผนที่นะครับรวมไปถึงนะฮะถ้าใครไม่อยากจะทำ quest เนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าในส่วนของการฝึกฝนที่ด้านล่างได้นะครับนี่แล้วก็อยู่ติดกับการประลองด้วยนะคือเกมนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการลงด่านลง dungeon ภารกิจต่างๆนะครับเต็มไปหมดเลยและนอกจากนั้นนะครับเขายังมีในส่วนการประลองด้วยนี่โอ้โหท่านผู้ชมมีการประลองให้เราลุยกับผู้เล่นอื่นเพียบเลยนะครับมาทีนี้เราเริ่มต้นจากอะไรดีเอาเป็นว่าเรื่องของการฝึกฝนก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะโดยเมื่อเราเข้ามาในส่วนของการฝึกฝนแล้วนะครับเขาก็จะมีด่านหรือว่าภารกิจต่างๆเนี่ยให้เราเลือกเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดูได้ที่ด้านล่างของภารกิจเลยนะว่าถ้าเราลงด่านไหนไปเนี่ยเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างหรือว่าประเภทไหนบ้างนะครับนี่เขาจะมีบอกที่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้ผมต้องเลือกสักด่านหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นด่านแรกแล้วกันนี่มาลอง test กันดูสักหน่อยนะครับแล้วก็เปิดศึกไปเลยทีนี้นะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าต่างเรื่องของการปรับทีมนะครับปรับอุปกรณ์หรือว่าค่ายกลต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับทีมของเรามาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกดต่อสู้ได้เลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหศัตรูเพียบจัดไป บลึบโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับผมบอกเลยว่า skill นี่อย่างอลังการเลยนะและที่สำคัญนะครับเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้ง auto ได้ด้วยนะฮะนี่เห็นไหมตัวละครนะครับก็จะทำการโจมตีนะครับเคลื่อนที่อัตโนมัติแบบนี้เลยท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหจัดไปดิครับบอกเลยว่าศัตรูเยอะมากด่านนี้นะฮะปึ้งโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมรู้สึกว่าตัวบนผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้อัปเกรดเท่าไหร่นะครับเลือดลดหวบเลยว่ะไม่โอ้โหเดี๋ยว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 จะไหวไหมจะไหวไหมโอ้โหเราต้องนี่โอ้โหเจอ skill เข้าไปนะครับท่า ultimate โคตรแรงทีเดียวหมดหลอดบลึบบลึบโอ้โหอันนี้ได้ครึ่งหลอดนะฮะแปลว่าตัวนี้เราไม่ค่อยได้อัปเกรดเท่าไหร่นะครับแม่เดี๋ยวเราต้องออกไปอัปเกรดเพิ่มเติมมันซะหน่อยท่านผู้ชมแล้วก็นี่โอ้โหวิ่งไปวิ่งมานะครับนี่คือการเล่นแบบ auto นะบอกเลยว่าเพลินมากๆนะฮะนี่โอ้โหตอนนี้เนี่ยทีมของเรานะครับน่าจะแม่มีตัวที่ล่อแร่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตัวหลักๆของเราเนี่ยเลือดยังเต็มหลอดอยู่เลยนะท่านผู้ชมชึบโอ้โหเจอท่าเข้าไปเจอท่าไปหมดหลอดครับผมนี่นี่โดนไปอีกทีโดนไปอีกทีโอ้โห สวยงามจึงจึงโอ้โหท่าอลังการมากท่าอลังการมากมีฮิวเลือดด้วยบลึบอือหือโอ้โหจัดไปดีครับแต่ละตัวนี่แบบว่าโอ้โหท่าไม่ซ้ำกันเลยนะนี่โอ้โหอ่าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับศัตรูนะครับจากหลายตัวเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วจัดไปชนะเรียบร้อยครับผมโอ้โหง่ายแท้ได้แบบสามดาวด้วยอ่ะทีนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเรานะครับต้องไปทำการสุ่มกระชับปองหาตัวละครระดับสีทองเพิ่มหน่อยเพราะว่าตัวสีทองนี่รู้สึกว่ามันจะโหดจัดเลยนะท่านผู้ชมโดยการสุ่มกระชับปองของเกมนี้นะครับเขาก็จะมีเท่าที่ผมเห็นนะมีสองแบบนะครับโดยเขาจะมีแบบมาตรฐานนะครับนี่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ด้านบนเลยนี่ผูกมิตรจำกัดเวลานะครับก็คือเจ้าตัวนี้นี่แหละนี่เห็นไหมเขาจะมีชิ้นส่วนด้วยนะถ้าเกิดว่าใครเปิดไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะสะสมเจ้าชิ้นส่วนพวกนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปรวมเป็นตัวละครตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาไงดีวะคือเงินแคชเราเยอะไงเดี๋ยวเราต้องจัดสองอันเลยดีกว่าโดยเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วก็นี่มีสุ่มฟรีด้วยจัดไปครับผมหนึ่งทีฟรีๆสวยๆลูกพ่อบลึ้งตึบตัวอะไรเอ่ยโอ้โหสีฟ้าท่านผู้ชมแม่อย่างนี้ไม่ได้การแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องจัดแบบหนักๆนะครับจัดไปนี่ลุยนี่โอ้โหท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเราจะดวงดีหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้ตัวระดับตำนานสีม่วงโอ้ยจริงปะเนี่ยทำไมมึงดวงดีอย่างงี้เปิดมาตัวแรกได้เลยท่านผู้ชมโอ้โหแม่เจ้าบอกเลยว่าโคตรดีเออโอ้ยสีม่วงออกอีกแล้วเฮ้ยทำไมมึงออกง่ายจังวะโอ้โหออกง่ายจัดท่านผู้ชมเอาล่ะทีนี้นะครับขอลองอีกทีนึงขอลองอีกทีโอ้โหสีม่วงมาอีกแล้วตั้งแต่ตัวแรกจึมจัดไปอีกจัดไปอีกจัดไปอีกปึ้ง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 โอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหตกใจหมดนึกว่าสีม่วงได้สีฟ้ามานะฮะแล้วก็มีอีกไหมมีอีกโอ้โหสีฟ้าท่านผู้ชมสีฟ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร บึ้งโอ้โหเรียบร้อยนะครับรอบนี้เราได้สีม่วงมาอีกหนึ่งตัวเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองสลับนะครับมาสุ่มอีเจ้ากาชาตัวบนบ้างนะครับนี่จำกัดเวลาด้วยท่านผู้ชมสุ่มหนึ่งครั้งฟรีนะครับจัดไปก่อนเลยของฟรีเราไม่พลาดอยู่แล้วนะครับทีนี้เราจะมาสุ่มสิบครั้งบ้างโดยเรทราคาเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย เท่ากับอันข้างล่างเมื่อกี้เลยนะไปลุยจัดไปครับผมบึบบึบปึงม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 ึงโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ผมได้เศษมากี่ชิ้นเนี่ยสี่ห้าหกชิ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนโอ้โหแล้วก็ได้กล่องด้วยนี่เป็นเจ็ดชิ้นแล้วนะครับปึ้งแปดชิ้นเรียบร้อยท่านผู้ชมอ่าทีนี้เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันต้องใช้กี่ชิ้นนะครับถึงจะรวมเป็นตัวละครได้หนึ่งตัวนะฮะเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องใช้ชิ้นส่วนนะครับถึงแปดสิบชิ้นเลยนะที่จะรวมเป็นตัวละครระดับสีทองได้หนึ่งตัวเลยนะฮะนี่ตัวนี้เขาชื่อว่าเอี้ยกล้วยด้วยไปงานนี้บอกเลยว่าเราต้องได้เอี้ยกล้วยท่านผู้ชมยังไงก็แล้วแต่ผมต้องได้เอี้ยกล้วยนะฮะโอ้โหรอบนี้ได้ชิ้นส่วนมากี่ชิ้นเนี่ยห้าชิ้นนะฮะจัดไปอีกทีครับผมบึบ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 โอ้โหเดี๋ยวรอบนี้ได้มาเป็นสิบเลยว่ะแล้วก็อีกทีนึงครับผมบึบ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 โอ้โหท่านผู้ชมเราสามารถดูข้างล่างได้ด้วยนะว่าตอนนี้เนี่ยชิ้นส่วนเอี้ยกล้วยเราได้มากี่ชิ้นแล้วนะครับนี่ผมได้มาสามสิบทับแปดสิบแล้วนะครับจัดไปเงินแคชเราเยอะนี่โอ้โหเดี๋ยวสี่สิบชิ้นชึบกี่ชิ้นแล้วห้าสิบเอ็ดชิ้นโอ้โหรอบนี้ได้โคตรเยอะแล้วก็ปึ้งอีกทีนึงโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยความฝันอยู่แค่เอื้อมหกสิบเอ็ดชิ้นนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราลืมไปหรือเปล่านั่นก็คือเจ้ากล่องที่อยู่ด้านล่างนะครับนี่โอ้โหมาอีกสามท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้มาอีกห้านะครับโอ้แล้วก็อันนี้เท่าไหร่วะอันนี้แปดเหรอแล้วก็อันนี้สิบสองนะครับกล่องสุดท้ายสิบห้าชิ้นนะฮะไปจัดกันต่อรู้สึกว่ามันยังไม่ครบไงชึบเจ็ดสิบแปดชิ้นเรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวขอรวมกับอีกล่องนี้ด้วยโอ้โหจบนะครับตอนนี้ผมได้ตัวละครเอี้ยกล้วยมาแล้วนะฮะทีนี้เราต้องไปรวมแล้วท่านผู้ชมเราต้องไปรวมแล้วนะครับมาที่หน้าผูกมิตรนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวผมหาเอี้ยกล้วยแป๊บหนึ่งอ่าเจอแล้วท่านผู้ชมแล้วก็จิ้มมาเลยนะครับกดรับของรางวัลไปชืบชืบแล้วก็อีกหนึ่งชืบโอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมตอนนี้เราได้เอี้ยกล้วยมาครอบครองแล้วนะครับผมโอ้โหอย่างเท่ทีนี้นะฮะเรามาดูในส่วนของการดำเนินเนื้อเรื่องของเกมนี้กันบ้างดีกว่านี่ก่อนอื่นให้เรามาที่แผนที่โลกก่อนเลยนะแล้วก็ลองดูนะครับคำว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเนื้อเรื่องหลักนะครับนี่เห็นไหมมันจะเขียนคำว่าหลักนะครับเป็นวงกลมสีเหลืองๆด้วยก็ให้เราจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็นี่มันอยู่ตรงส่วนนี้เราก็จิ้มเข้ามาแล้วก็จิ้มคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไปได้เลยนะครับนี่มันจะเป็นเนื้อเรื่องภาษาไทยให้เราอ่านด้วยนะสำหรับใครที่ชอบสายเนื้อเรื่องนะครับเหมือนได้อ่านการ์ตูนอะไรประมาณนี้ก็น่าสนใจนะครับเกมนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างดีด้วยจัดไปแต่ว่าผมจะข้ามเลยไงคือเราอยากจะไปลองตัวละครใหม่แล้วนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมบอกเลยว่าศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่าพลังศัตรูเนี่ย บอกเลยว่าไม่ธรรมดาด้วย งานนี้ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ลองดูสักตั้งหนึ่งปัง โอ้โหท่านผู้ชม บอกเลยว่าโดนท่านี้เข้าไปถึงก็หมดหลอดนะครับ เจ็บไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็เอี้ยกล้วย เอี้ยกล้วยยังไม่ออกท่าไม้ตายนะครับเออโอ้ตอนนี้ศัตรูค่อนข้างเจ็บหนักเลยนะครับ เก็บไปสองแล้วก็ใกล้ตายอีกหนึ่งนะฮะเออเออก็มาดิครับเอออือหืออือหือเอี้ยกล้วยของเรานะครับ เสียดายอุปกรณ์ไม่ดีเท่าไหร่ท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปแอบเปลี่ยนอุปกรณ์กันบ้างแล้วงานนี้ อือหืออือหือโดนท่านี้เข้าไปท่านผู้ชม ปึ้ง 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 โอ้โห เกือบ เกือบหมดหลอด โอ้โห เกือบหมดหลอดท่านผู้ชม ตึ้ม เรียบร้อยครับผม อ่าโอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะเราก็น่าจะชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไม่มีอะไรผิดพลาดบอกเลยว่าค่อนข้างง่ายเลยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนการต่อสู้แบบ พี วี พี กันบ้างดีกว่านะครับนี่ให้เข้ามาในส่วนลานประลองเลยนะเสร็จแล้วก็ให้เราเลือกนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะสู้ในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมเขาก็จะมีบอกที่ด้านล่างนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยของรางวัลเขาจะให้อะไรกับเราบ้างนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะสู้แบบแรกให้ดูแล้วกันนี่ปึ้งเสร็จแล้วก็เลือกมาตัวหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะสู้กับเจ้าตัวนี้นี่แหละแล้วก็กดต่อสู้ไปเลยโอ้โหบอกเลยว่าชนะนิ่มแน่นอนเพราะว่าทีมเราโคตรโหดท่านผู้ชมปังทีเดียวหมดหลอด ปังทีเดียวหมดหลอดโอ้โหมึงตีแรงอะไรขนาดนี้เอี้ยกล้วยโอ้โหเรียบร้อยโดนจิ้มเข้าไปหนึ่งทีอ่ะตอนนี้นะครับอันดับของผมเนี่ยก็ขึ้นมาเป็น หกพันหกร้อย แล้วนะฮะแล้วก็แม่ต้องสู้อันดับ สี่พันเก้าร้อย ด้วยจัดไปอีกทีนึงแบบสวยๆนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่แบบว่าโอ้โหพี่ผมแบบขี้เกียจดูไอ้ฉากต่อสู้แบบนี้มันข้ามได้ไหมคือผมบอกเลยว่าเราข้ามได้นะครับนี่กดคำว่าข้ามปุ๊บอ่าท่านผู้ชมเรียบร้อยนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยพออันดับเราขึ้นเยอะๆเนี่ยเขาจะแจกเงินแคชด้วยนะเห็นไหมได้มาต้องสองร้อยกว่าเนี่ยอ่ะทีนี้เดี๋ยวขออีกทีนึงขออีกทีนึงยังไม่สะใจเลยว่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้เราเจออันดับเท่าไหร่นะครับโอ้ สามพันสี่ร้อย จัดไปครับผมแล้วก็กดข้ามไปเลยนะฮะเดี๋ยวเข้าต่อสู้ก่อนต่อสู้เสร็จปุ๊บกดข้ามปั๊บอ่าเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรจะไม่เสียเวลาปึ้งโอ้โหรอบนี้ได้เงินแคชมาสี่ร้อยกว่าท่านผู้ชมโอ้โหได้โคตรเยอะและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะโหลดเจ้าเกมตัวนี้มาเล่นด้วยกันเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์ดาวน์โหลดของเจ้าเกมตัวนี้นะครับแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม